สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง FC ตามต่อแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาพ่อบางพลีครับพี่น้องเนาะครับ งวดที่ผ่านมาก็ หลุดไปครับผมหลังจากที่ พ่อก็เดินดีมา หลายงวดอยู่ครับผมบ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งหรือว่า เลข10หน่วยบน10หน่วยล่างนี่แหละครับพี่น้องเนาะสุดยอดของพ่อครับ งวดว่างหันผันหลุดไปครับผมครับ ก็เลยเฮ็ดให้เลขประกบคู่ระหว่างเด่นเดินดีกับพ่อหลุดไปนำเด้อครับผมครับจังใดในงวดนี้ก็มาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะสู่กันต่อ ครับเช่นเคยครับพี่น้องเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง 25 ตุลาคม 66 ลาวพัฒนา พ่อบางพลีเด้อครับผม ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขพ่อบางพลีครับลาวพัฒนา นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้องครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผมว่า พ่อบางพลีได้เด่นตัวใดครับพี่น้องเนาะจับคู่เป็นตัวใดแล้วก็ที่สำคัญครับผม10หน่วยบน10หน่วยล่างพ่อบางพลีครับผม แล้วก็จะมาประกบคู่ให้พี่น้องเบิ้งพร้อมเด้อครับผม ระหว่างพ่อบางพลีกับเด่นเดินดีครับพี่น้องเนาะ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับนี่เป็นงวดว่างหันเด้อครับพี่น้องครับผมหลุดไป ครับเป็นที่น่าเสียดายครับพี่น้องเนาะเลขออก487ครับผม48784ครับผม เอามาตามกันต่อครับพี่น้อง25 ตุลาคม 66 ลาวพัฒนาพ่อบางพลีครับ เด่นบนล่าง9กับ8ครับผม2ตัวบนล่าง 91 92 94 97 80 81 83 86 เน้นไปที่ 92 94 81 83 ครับผม ตัวกันมี25 28 แล้วก็35ได้ครับผม แล้วก็มาที่เลข10หน่วยบนครับพี่น้องเนาะ125 10หน่วยล่าง125เป็นตัวเดียวกันเด้อครับพี่น้อง125ระวังเด้อครับผมถ้ามาตั้งแต่กับมาน้ำกันกับมีครับพี่น้องเนาะครับเคยเจอหลายรอบแล้ว บ่ว่าจะ62ครับผมหรือว่า92จะอยู่ใน ชุดนี้สิละครับผม125สิครับพี่น้องระวังให้ดีแต่ว่าพอกับกันไว้อยู่ครับ กัน25นี่นะครับพี่น้อง เลขพ่อบางพลีครับ แล้วก็เดี๋ยว นำเชียร์พารวยจะเอาเลขของเด่นเดินดีเด้อครับผมมา ประกบ กับพ่อบางพลีครับผม อันนี้เป็นชุดของเด่นเดินดี FC ส่งให้ที่ว่าลงไปหมู่บ้านนี่ครับผม งวดนี้เพิ่นได้1 2 3ครับพี่น้องครับ1 2 3เลขชนกันตัวครับผม พอบางพี่มี1 2 5ครับผม จังใดนอครับพี่น้องเอาจังใดก็ลองประกบเบิ้งครับพี่น้องเนาะ เพื่อว่าเลขออกเบิ้ลครับผม กันไว้ ไปเบิ้งหน้าตากันเลยครับผมครับ เลขชุดประกบ นี่ครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาเด่นเดินดีครับ กับพ่อบางพี25 ตุลาคมครับ เด่นเดินดีเพิ่นได้1 2 3ครับ พ่อบางพีได้1 2 5ประกบคู่ได้1 1 1 2 1 5 2 1 2 2 2 5 3 1 3 2 3 5ครับผม เป็นเลขเก้าหางคือเก้าเด้อครับผมครับ เด่นเดินดีเพิ่นก็ถือว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะครับ งวดบางหันถ้าพอบางพี่เพิ่น เขา ก็สิได้เลขจับคู่ถือคือเก่าเด้อครับผมครับ ครับเบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเป็นแนวทาง ครับ หมู่บ้านนี่ก็เฮ็ดเลขเด่นเดินดีปะทะแม่ปทุมครับพี่น้องเนาะหมู่บ้านนี่ครับผม ครับ แม่ปทุมเพิ่นมี4ครับผม เอาเลขชนกันเด้อครับผม1 2 3กับ1 2 5นี่แหละครับผม เด่นเดินดีได้1 2 3พ่อบางพีได้1 2 5ครับผมชนกันที่1กับ2ครับ ประกบออกมาก็ได้เก้าหางครับพี่น้อง บนล่างกลับด้วยครับผม เอาก็ได้เห็นกันแล้วเด้อครับพี่น้องครับผม แนวทางเลขพ่อบางพีครับผมแล้วก็พิเศษให้ เอามาประกบกับเด่นเดินดีครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ งวดนี้ก็ถือว่า เป็นเลข10หน่วยบนล่างชนกันเด้อครับผมพ่อบางพี ก็คือ125ครับพี่น้องเนาะครับผม125ชนกัน ครับ ก็ลองเบิ่งครับพี่น้อง ครับ125ตั้งแต่ก็กอดข้อกันมาเด้อครับผมครับเคยมีอยู่ครับพี่น้องเนาะ เลข10หน่วยเพิ่น ครับ เอานี่ก็เป็นบรรยากาศ ช่วง สายๆของวันที่25เด้อครับพี่น้องครับ ยังไงก็เกาะติดไว้ครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขเดี๋ยวคลิปหน้าน้ำเชียร์พารวยจะมานำเสนอครับผมไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ผู้หรือว่าพี่ประกายครับผมหรือว่าอีกหลายๆเซียนครับผมพ่อสุรินทร์เซียนกระทุ่มแบน ร่วมเซียนครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมา ตามกันต่อครับผมเทิงพอเจริญศิลป์นำเด้อครับพี่น้องครับ ไปเบิ้งน้ำกันในคลิปรวบเซียนครับ เอาไปเบิ้งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะเลขของพ่อบางพีครับ นี่แหละครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาพ่อบางพลี 25 ตุลาคม 66 ครับ เด่นบนล่าง 9 กับ 8 2 ตัวบนล่าง 91 92 94 97 80 81 83 86 กัน 25 28 และ 35 ตัวเน้นมี 92 94 81 83 ครับผม 10 หน่วยบน 125 10 หน่วยล่าง 125 ตัวเดียวกันครับพี่น้องเนาะ ครับ 125 เหมือนกันครับ วันนี้ก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกช่อยหนึ่งก็คือ พ่อบางพลีปะทะเด่นเดินดีครับผม นี่ครับ เด่นเดินดีเพิ่นมี 1 2 3 พ่อบางพลีก็ 125 ครับพี่น้องเนาะ ชนกันที่ 1 กับ 2 จับคู่ครับผม ได้เก้าหางคือเก่า 11 12 15 21 22 25 31 32 35 ครับผม นี่แหละครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับผม เพื่อเขาเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันครับ เอาครับพี่น้องครับผม ถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะ ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับพี่น้องเนาะ ถูกหวยและเงินไปนำกันครับ ในงวดวันที่ 25 ตุลาคม 66 ครับ แนวทางลาวพัฒนาครับ ที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอสู่พี่น้อง FC กะ ขอให้เข้าตรงๆครับพี่น้อง บ่ว่าสิสองตัวสามตัวครับผม พี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภไปนำกันเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ ที่จะมารับชม นำเสนอสู่พี่น้อง FC เป็นลำดับต่อไปครับ สวัสดีครับ